เจ้าท่าได้ประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนโครงการเสริมทรายป้องกันการกัดเซาะค่ะ เวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมและฟังความเห็นของประชาชน โดยโครงการศึกษาวางแผนสำรวจ เสริมทรายป้องกันการกัดเซาะสนับสนุนการท่องเที่ยวชายหาดชะอำ โดยมีนายกิติวัฒน์เมธากุล วิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ กรมเจ้าท่า นายภัคพัฒน์สมวัฒนายุทธในอำเภอชะอำ ส่วนราชการอำเภอชะอำ ผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ หอประชุมอำเภอชะอำ สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการศึกษาวางแผนแม่บท และสำรวจออกแบบเพื่อเสริมทรายป้องกันการกัดเซาะ สนับสนุนการท่องเที่ยวอำเภอชะอำ เพื่อแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง และปรับปรุงเขื่อนกั้นคลื่นลมหน้าวัดไทรย้อย ใน สาม รูปแบบการแก้ไขปัญหา การเสริมทรายชายหาด การก่อสร้างสันดอนทรายใต้น้ำ ก่อสร้างหัวหาดเสริมทรายชายหาด เพื่อแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจ ต่อการท่องเที่ยวชายหาดชะอำ และธุรกิจต่อเนื่อง เป็นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวในท้องถิ่น เผยแพร่ข้อมูลเบื้องต้นของโครงการ ชี้แจงประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รับทราบถึงแผนการศึกษาวางแผนแม่บท สำรวจออกแบบรายละเอียด เสริมทรายป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง และการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีจุดเริ่มโครงการบริเวณเขื่อนกั้นทรายและคลื่นสะพานหิน ไปจนถึงเขื่อนกั้นคลื่นหิน หน้าวัดบางไทรย้อย เบื้องต้นผู้เข้าร่วมการประชุมสรุปผลการ ได้เห็นควรเลือกการแก้ไขปัญหากัดเซาะชายฝั่งข้อที่สอง การก่อสร้างสันดอนทรายใต้น้ำ แต่ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เห็นด้วย โดยหลังจากนี้จะมีการประชุมสรุปผลการแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งอีกครั้งต่อไป
การประชุมในเรื่องของเราจะชี้แจงในเรื่องขอบเขตและรูปแบบเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากการศึกษาเนี่ยเราจัดให้มีการประชุมทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราก็จะต้องเอารับเอาข้อมูลนะครับ เอาข้อคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพี่น้องประชาชนในที่ประกอบ อาชีพประมงนะครับ หรือพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับ หรือผู้ประกอบการต่างๆนะครับ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ ประกอบด้วยคนที่ประกอบอาชีพหลายกลุ่มนะครับ เราก็ต้องฟังความคิดเห็นของทุกด้านนะครับนำไปประกอบนะครับในรายงานการศึกษาต่อไปครับ